เราจะไปไหนกันลูก
ไปขึ้นสะพาน เอ็ม หก
มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก
ใช่เมื่อกี้
ไป
เมื่อกี้ได้นอนนิดเดียว
นิดเดียวเหรอ
เมื่อกี้ได้นอนนิดเดียว
อ่า
ถ้าปาครับถ้าเป็น เอ็ม สิบหก อะ
เอ็ม สิบหก นี่คือเปิดลูกปรัม ลูก
มุกนี้ยังใช้ได้อีกนานภาพแตกเท่ากับตำนาน
ผ่ามพาม
ขึ้นยังเนี่ยป้า
นี่ถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพแล้วมันเปิดยานะน่าจะช่วยได้เยอะมากเลยนะลูก
ป้าป้าขึ้นแล้วเหรอครับ
ขึ้นแล้วครับยังไง นี่ไงเห็นไหม
F was I want you next to you.
โอ้ เดี๋ยวต่อไปเราจะเจอลำตะคองด้านฝั่งซ้ายมือนะ
ว้าว โอ้โอ้ดี
อ่ะถ่ายให้ดูดูให้เพื่อนๆดูหน่อยซิ
โอเควันนี้จะมาซูมกัน
ถ่ายไปเลยลูก
ขอซูมก่อนนะ
ซูมไปไหนดูกังหันเหรอ
ใช่กังหันน่ะเห็นไหมน่ะ โอ้ย โอ้ย ไอ้กังหันน่ะ เห็นไหม โอเค ต่อไป
ข้างบนน่าจะเป็นเขายายเที่ยง
ทำไมมันเหมือนอันนี้เลย <laughs> โอเค ภูเขา
ซูมให้เพื่อนๆดูซิหน่อยนะตอหม้อที่มันเป็นทางรถไฟความเร็วสูงอะลูกเห็นไหมน่ะสีขาวๆอ่ะ
แม่ปะ
ตอหม้อที่อยู่ในในเขื่อนลำตะคองเห็นไหมลูกเห็นไหม นี่เป็น
หนูไม่เห็นนะปะ
ภูเขา
เอาป้าเป็นคนโทรมา ตอนนี้
ตอนนี้ถึงลำตะคองครับรถเยอะมากเลย เพิ่งมาได้ทำความเร็วตรง
กัง หัน
เอ็ม โฟร์ นี่โอ้โหพี่ตังสวยมากเลยตรงนี้เนี่ย เพื่อนดูสิครับ
ดูสิ
ข้างบนมีกังหันด้วย
ดูสิกัง
จับภาพกังหันได้ไหมลูก
กัง กังหัน จำได้
ว้าวมันบิ๊กบึ้มมากเลย
มีปื้มมากมีรถหลายคันเลยเนี่ยมีรถยิงวิ่งไงวิ่งไงวิ่งไง
ของกว้างหน่อยสิ
โอ้ ตรงนี้สวยเลย
มันมีแต่ลาวนะลูก
มี มีภูเขา กังหันนี่
กังหันยังคงทำงานอยู่
กังหันยังคงทำงานอยู่
ว้าวเนี่ยคนอย่างพี่ตั้งนู่นดูดูวิวนู่น
ดูมีกังหันหลายอันเลย เห็นไหม
เดินทางข้างล่างลูกพี่ดัง
ฮะ
พี่ดังดูข้าง
โอ้ อยู่ข้างล่างแล้วจุดตรงนั้น
ตอนนี้เราไปทางของเราไปที่ไหนครับ
อุบลราชธานี
ไปหาสาวเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่ไปหาสาวเปรี้ยว
โอเค
สวยวูภูเขาไฟโอ้ไม่ใช่ภูเขาฮ่าฮ่าฮ่า ใช่
ว้าว
ดูสิ
ข้างบนเดี๋ยวลูกข้างหน้าหน่อยดิ นิ่ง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 โอ้โห ฟูฟับ อันนี้ ยกขึ้นนี่ตังเห็นเห็นเสา รถไฟความเร็วสูงไหมน่ะเห็นไหม
เห็นครับ
ตอม่อน่ะเห็นฝั่งซ้ายไหม
เห็น
เขาเขายกคานรางขึ้นแล้วไงลูกฝั่งซ้ายมือเห็นไหม ฝั่งขวาด้วยน่ะเขากำลังจะรอยกคานขึ้นอยู่ไงลูก
เห็นไหมนั่นนั่นนั่นตรงนั้นน่ะ
รถไฟความเร็วสูงนั่นน่ะ
น่ะน่ะตรงนั้นน่ะ น่ะตรงนี้เนี่ยเห็นไหม
แล้วฝั่งนี้ล่ะ
บ้าเหมือนเหมือนเลโก้ที่หนูเคยต่อเลยอะ <laughs> ตอนเด็กๆอะเดี๋ยวจำได้เลย
เออ บิ๊กบึ้มมากเลยโอเค สิ้นสุด เอ็ม โฟร์ แล้วใช่ไหมลูก
ไม่ใช่เอ็ม โฟร์ แล้ว
ต่อไปคือ เส้นสองสองหกใช่ไหม
ใช่บาย
บ๊ายบาย